สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำนะคะสำหรับยูกิ เพ็ญผกา นางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความน่ารักของเธอนะคะสำหรับยูกินะคะแล้วก็ช่างแต่งหน้าทำผมของเธอนั่นเองสำหรับยูกินะคะ เธอก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ผู้ใหญ่หลาย ๆ คนนะคะ ก็มักจะเอ็นดูในความน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนของเธอนะคะ เป็นอีกคนหนึ่งเลยที่หลาย ๆ คนนะคะ ก็ต่างชื่นชมนั่นเอง แล้วเราเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้เลยว่านางเอกหมอลำแต่ละคนก็มักจะมีช่างแต่งหน้าทำผมประจำตัวอย่างนี้นะคะยูกิ เพ็ญผกานะคะ เธอก็เป็นคนหนึ่งที่มีช่างแต่งหน้าทำผมประจำตัวของเธอนั่นก็คือพี่มาร์คกับน้องเฟิร์สนั่นเองนะคะ หลายๆ คนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ ถ้าได้ติดตามยูกิมาเนี่ย ก็ถือได้ว่าเป็นช่างแต่งหน้าทำผมประจำตัวให้กับเธอเนี่ยมาอย่างยาวนานเลย แล้วหลายๆ คนนะคะ ก็มักจะมีการชื่นชมกันว่า เวลายูกิแต่งหน้าหรือว่าทำผมอยู่บนเวทีแล้วเนี่ยก็คือดูสวยสง่าแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยเนี่ยแหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นฝีมือของช่างแต่งหน้าทำผมคู่ใจของเธอนะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าช่างแต่งหน้าทำผมของเธอเนี่ยนะคะ แบบว่าก็สนิทกันมากๆเลยก็คือให้คำปรึกษาคุยกันได้ทุกเรื่องจริงๆนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ เหมือนว่ายูกิเนี่ยเธอก็จะได้มีการโพสต์ข้อความนะคะ ลงบน Facebook ส่วนตัวของเธอนะคะ ก็เหมือนว่าจะเป็นการแชร์ความทรงจำนะคะ 1 ปีที่แล้วเนี่ยออกมาทาง Facebook โดยเธอเนี่ยนะคะก็ได้โพสต์ข้อความว่า 1 ปีที่แล้วขอบคุณแม่กับพี่นะคะ ที่คอยดูแลเป็นอย่างดีมาตลอด คอย support ให้กำลังใจแล้วคอยบอกคอยสอนและอะไรหลาย ๆ อย่าง รักแม่กับพี่มากนะคะ ล้านความรู้สึกกับแม่และพี่ปลออยู่ดูแลคอย support ลูกสาวไปนานๆนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะก็คือข้อความที่ยูกิ เพ็ญผกานะคะ เธอก็ได้โพสต์ลงบน Facebook ส่วนตัวของเธอ โดยภาพที่เธอเนี่ยนะคะได้แชร์มาเนี่ยก็เป็นภาพเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนนะคะ ปี 64 นั่นเอง 1 ปีที่แล้วนะคะ โดยตอนนั้นเนี่ยนะคะ เธอก็ได้แต่งตัวนะคะ เป็นสาวลาวริมฝั่งโขง ก็คือสวยมากๆเลยนะคะในตอนนั้น แล้วก็ยูกิ เพ็ญผกาเองนะคะ อย่างตอนวันเกิดของเธอที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะเห็นได้เลยว่าก็จะมีหลายๆ คนขึ้นไปอวยพรวันเกิดให้กับเธอ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็เป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ ของทางคณะหมอลำเสียงวิหคที่ได้มีการจัดงานวันเกิดให้กับยูกิ แล้วก็ยังได้มีการนำรายได้เนี่ยนะคะ ไปทำบุญด้วยตอนนั้น ก็ได้มีการเชิญช่างแต่งหน้าทำผมคู่ใจของเธอเนี่ยนะคะ ขึ้นไปพูดความรู้สึก ก็คือในตอนนั้นเนี่ยนะคะ ก็คือไม่สามารถพูดได้เลย ก็คือเห็นทั้งคู่เนี่ยนะคะ ก็ร้องไห้ด้วยความรัก แล้วก็ความผูกพันจริงๆนะคะ อย่างช่างแต่งหน้าคู่ใจของน้องยูกินะคะ ก็ได้บอกว่าเป็นมากกว่าช่างแต่งหน้าจริงๆ เหมือนเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งแล้วนะคะ อย่างตอนที่ทางครอบครัวของยูกิ เพ็ญผกานะคะ ก็คือได้รับเชื้อโควิด-19 ในตอนนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าช่างแต่งหน้าของเธอเนี่ยก็ดูแลนะคะ แล้วก็คอยส่งอาหารตลอดเลย เรียกได้ว่าน่ารักจริงๆนะคะ แล้วไม่ว่ายูกินะคะ เธอเนี่ยจะไปออกงานที่ไหนออกงานต่างจังหวัด หรือว่าจะเป็นการออกงานที่กรุงเทพเนี่ยก็จะมีช่างแต่งหน้านะคะ คอยไปดูแลแต่งหน้าทำผมให้กับเธอเนี่ยในทุกๆงานจริงๆนะคะ แล้วครอบครัวของยูกิเองนะคะ อย่างแม่อุ้มกับพ่อตุ้มเนี่ยก็เรียกได้ว่าแบบจะมีของมาฝากคอยดูแลเป็นอย่างดีนะคะ เรียกได้ว่าเป็นมากกว่าช่างแต่งหน้าทำผมจริงๆ กลายเป็นอีกหนึ่งครอบครัวเลยก็ว่าได้ และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวความน่ารักความผูกพันนะคะของยูกิแล้วก็ช่างแต่งหน้าทำผมคู่ใจของเธอนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ